อันนี้สูตรกลางคืน สีม่วงองุ่นเคียวโฮจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ อ้าวไปทำหก เช็ดไหมคะเอาเช็ดค่ะ ทำหกแล้วเช็ดด้วยค่ะลูกเก่งมากทำความสะอาด
ยูมามาไว้
เช็ดค่ะ เช็ดเลยค่ะ เช็ด เช็ด พูดไม่ค่อยชัดนะครับใส่รีเทนเนอร์ เถอะแป๊บเดียว เก่งมากเอา ทำหกแล้วก็ต้องเช็ดนะคะลูก อันนี้สูตรกลางคืน สีม่วงองุ่นเคียวโฮจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ อ้าวไปทำหก เช็ดไหมคะเอาเช็ดค่ะ ทำหกแล้วเช็ดด้วยค่ะลูกเก่งมากทำความสะอาด
ยูมามาไว้
เช็ดค่ะ เช็ดเลยค่ะ เช็ด เช็ด พูดไม่ค่อยชัดนะครับใส่รีเทนเนอร์ เถอะแป๊บเดียว